ส่ง โมง ขึ้น97 Good morning จ้า พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคน เปิดไฟไป
โทรศัพท์ในกระเป๋าเนี่ย
96 คือโดน ย้อนโดนเนาะ
อยู่บ้านแห่งโดนครับ รู้ว่า
อันนั้นอันเดียวกันกับอันนี้บ่ เงื่อนน่ะสีเดียวกันเลย
อืม
35จ้ะ โอเค เรียบร้อย เช้านี้ผ่านฉลุยทุกท่าน เหลือข่อยได้วันนี้พี่น้อง เหลือค่อยเหลือค่อยเหลือค่อย
อืม ตื่นแล้วพี่แบบอันนี้แล้ว อืม อืม อืมมันบ่กล้าออก ซื้อพวกขนมพวกอันนั้นให้มันลูก อืม เขาให้อยู่2 มื้อเด้อลูก หามามันก็ซื้อ
บักม่วง บักม่วงกินเมื่อคืนนี้พี่น้อง มะม่วงกินเมื่อคืนนี้ คุณแม่เป็นไงบ้างเช้านี้ ดีขึ้นไหมจ๊ะ
อืมปวดหัวหน่อยหนึ่ง
ฮะ ปวดหัวนิดหน่อยบ่
อือฮึ
ปวดหัวนิดหน่อยแต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ดีเด้พี่น้อง เมื่อคืนไม่มีอาการอะไรใช่ไหม
เมื่อคืนนอนหลับยังยาก เป็นหยังบ่นอนหลับยาก
มันอยากยังไหนเธอหน้าเบิดมือเหมือนวัน
แม่นี่
นั่นแหละเมื่อวานอะกลางวันอะเธอนอนหมดทั้งวันเลยนะ แล้วค่ำมานอนไม่หลับไง คือเธอนอนตั้งแต่บ่ายถึงค่ำเลย เธอตื่นตอนทุ่มทุ่มกว่าๆเลยนะ เธอก็มาดูละครถึงนี่แล้วมันก็นอนไม่หลับ
อืม
เพราะว่าเธอไม่ได้นอนกลางคืนเธอมานอนกลางวันมันก็เลยกลางคืนมันก็เลยนอนไม่หลับ
อืม นี่ค่ะ
ผมเพิ่งยาวแท้อะอยากจะตัดผมเลย ออกไปตัดผมที่ใส่ดีนะ
เอากรรไกร
เขาเสียตัดบ่
ตัด
จะได้กลับบ้านแล้ว
หนาคือมันหยาบๆแท้
กะหนามั่นมาหนาฉัน แฟนก็สวยเลย กำไรฉันอีไม่ใช่เหรอ
จังกระเป๋า
มันเสียแล้วบ่ ผู้ดังทื่อประจำกัน
จะสีดังปึงเธอ
มันคือปึงคนแล้วของสัตว์
อ
ปึงพื้อืวือพื้อวือพื้อกันสัตว์
ม เธอน่ะดังปึง
โอเคพี่น้องค่อยถ่ายอันนี้ก่อน ค่อยถ่ายอันนี้ไปส่งคุณหมอก่อน ทุกเช้าต้องส่งคุณหมอพี่น้อง ทุกเช้าต้องส่งคุณหมอ วันนี้อากาศดีอยู่ดิ วันนี้อากาศเย็นนะข้างนอกนะ วันนี้อากาศข้างนอกเย็นไหมพี่สองดูก่อน โอ้ เย็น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  อุ้ยข้างนอกอากาศเย็น ดูสิ ข้างนอกอากาศเย็นกว่าข้างในข้างในอุ่นกว่า เพราะในห้องเราปรับเป็นห้องอุณหภูมิ 30 องศา จะเป็นน้ำแข็งเนาะ เที่ยวข้างนอกอากาศเย็นเย็น เย็นกว่าข้างในไหม มันหนาว
อ่าฮะ
เช้านี้เขาพาได้กินข้าวเช้าพี่น้องข้าวเช้าพันมาส่ง8 โมงเช้า บ่ทันได้กินข้าวเช้าเลย ปวดหัวนิดหน่อยอาการวันนี้แพรวๆ ส่วนนิลุยก็ปกติ นิลุยไข้ปกติความดันปกติ หัวใจ ออกซิเจนปกติหมดเลย พี่น้อง พี่บ้านก็ปกติ แพรวพราวก็ปกติแต่อาจจะมีอาการปวดหัวนิดหน่อย นะครับผม โอเคนะพี่น้องเอาไว้เจอกัน EP ต่อไป บ๊ายบายจะมาถ่ายให้ดูอีก อัปเดตเช้านี้ บ่แม่นที่หมอชิดเด้ เช้านี้ที่หมอชิดไม่ใช่เด้ เช้านี้ที่หมอรวมแพทย์ นะจ๊ะ บาย ฝากถึงอลิตาในเร็ว
คิดถึงลูก คิดถึงลูก
คิดถึงพ่อมันไหม
คือใหญ่มากหนูก็สิมาเห็นคลิป ว่าแม่นอนป่วยแล้วก็คิดฮอดลูก
เออเป็นว่าจะหน่อยกันจะหน่อยกันไงเหรอ แค่นี้ก็ร้องเพลงอู้อู้อยู่ ขาปันปัน
คิดถึงลูกที่สุด ที่สุดในโลก
ฮะ ไม่ตายขาปันปันพี่น้องเต้นบัดนี้โอ้ยอยากหัว มาพี่น้องกินโจ๊ก กินโจ๊ก รอบเช้าก็ทานอาหารเช้า มีคนมาใส่อะไรมาข่อยนอนละเมอพี่น้องเอ้ย
อาจจะมาต่อสอบ อันนั้นว่ายัง นั่นเดียวกับไปไปเด้อ จักไล่ไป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 
อืม
เจ้าสิล่ะบ่มีหลักฐานพี่น้อง แสดงว่าคืนนี้เบิ่งหนังหลายเบิ่ง
ถ้ามีกล้องอยู่เรื่องนี่สิเห็นอยู่ กล้องส่องตลอด
บ่ได้ละเมอเพราะสิทายได้เร็วปานนั้นนะเธอ ส่วนสิลุกมาจับโทรศัพท์เธอก็เศร้าละเมอแล้วอยู่นี่
เธอมีกี่เบิ่งเคยมีกี่บอดิฉันแล้วเธอมีคลิปเบิ่ง ก็ยังเคยมีท่านหนึ่งอยู่ อ่ะพี่น้องเจ้าเสื้อข่อยอยู่บ่ข่อยละเมอเสื้อข่อยอยู่บ่
แม่ว่าอยู่ๆมึงฟังซอยกูแน่
อืม
บอกแห้งเด้ขนาด
ตีใดมื่น
โอ้ยเธอห้องการนอนขนาดฉันเบิ่งหนังอยู่ฉันมาหันนอนอยู่นอนข้าวเดียวเขาเว่า
เดี๋ยวนั้น
<laughs> คือนาริตาค่ะ
ก็ยังว่าบ่ได้มโนยังว่า
บอกอะไรฮะล่ะพี่น้อง
อันนั้นเทื่อละเมอเป็นเรื่องเป็นราวได้อยู่เว้าไปเป็นเรื่องเป็นราวเด้
ทานข้าวจะได้ทานยาพี่น้องป้องไป ข้าอยู่โจลงมามันเสียบอยู่พี่น้องเอ้ยบ่จืดนัวอยู่ โจลงมาอร่อย มันดี
อืมกินแต่ <laughs> กินตลอดจ้ะ
ฮะ
มากินบ่ซั่นนะ
พรีออเดอร์เหรอ
เธออยากมากินโจ๊กฟรีบ่ เจ๊เอาไหม
อืม เอาไว้เดี๋ยวเอง กินเลย
ลูกมากินไปแล้วก็กินยาจะนอนต่อ
กินแล้ว หาหนังเบิ่ง
ฮะ
สิหาหนังเบิ่งอีกอยู่ซั่น เรื่องนั้นมันจบแล้วมันเลยมันจันทร์ฮอดพฤหัส บ่ฮอดศุกร์
จะไปเบิ่งหนังมาสั่น มันขานถาเบิ่ง
ของเธอเลยดีดีดีเอาบ้างบ่
อืมรีปั๊บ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 
ผู้เฒ่ากินยาพี่น้อง
ยาหน่อยลงมาสั่น
ไม่กินยา คอยบ่ได้ยาอย่างจังอย่างน้ำหมู เขาบ่ให้เขาเศร้าให้
เธอเบิดเวลากินยาแล้ว เธอเอ็กซเรย์ปอดรอบสองเหรอ
ยาฉันเหลือ4 เม็ดแต่ว่าฉันกินบ่ได้เพราะฉันทน
ใส่ยาหน่อยลง
หืม
แล้วมึงยาหน่อยลงอยู่ไส
นี่เด้อ
ของฉันนั่งหมายถึงของฉันไง
ของฉันฉันวางนั้นหน่อยลง มันมีซ่องเดียวนึง
หน่อยแล้วก็ยังหลายให้เราอยู่
กูก็ยังหลายๆคือเก่าอยู่
มันมีซ่องเดียวจกมากกับ8 เม็ดคือเก่า
ยุ่ยยุ่ย อย่าว่า
ยาหน่อยลงมาสั่นจกมา8 เม็ดพุ่น
เดี๋ยวมันเดียวได้วะ
วันที่เราได้กระสร้างเหลือเกียรติมือ
เวลาวันที่15พุ่นล่ะ
เพราะฉันอยู่นี่ครบ4 มื้อไปยาเขาว่าให้4 วันนี่ ฉันอยู่นี่ครบ4 มื้อไปโรงพยาบาล
สี่แล้วเนาะพวกฉันก็สามแล้วนี่
แสดงว่ากินครบมาเลยนี่
กินครบแล้วจนเธอเอ็กซเรย์ปอดรอบสองแล้ว
อยู่หันมันเหลือ4 เม็ดแต่ว่าฉันมากินอยู่นี่สอบ4 เม็ดไงฉันมากินของโรงพยาบาลฉันเลยต้องขึ้นไปหัน เขาอยากงงปะ คือโรงพยาบาลเขาเตรียมยามาให้แล้วใช่ไหมแล้วบอลนี่วันนั้นลืมเอามาด้วยจากโรงพยาบาลก็เลยกินตอนเช้า
บ่งง
กับตอนเย็นน่ะกินอยู่เนี่ย4 เม็ด แล้วของโรงพยาบาลไม่ได้กิน ก็เลยเอาตัว นั่นน่ะออกไว้แล้วก็คือห้ามกินตรงนั้นใช่ไหมให้มันเหลือไว้ใช่ไหม
บ่ถามหมอ
ก็หมอบอกให้หักลบออก
อืม
ถ้าพี่น้อง แต่ว่าจะกินยาแก้ไออยู่ ตอนนี้เธอออกมาโรงพยาบาลมาเธอกินอะไรกินมีแบบนี้บ่
สิบสามเม็ด
ตอนเป็นอุบัติเหตุไหม
มันสิได้กินจักเที่ย เขาสีดเข้าน้ำสายน้ำเกลือมันกินหยังบ่ได้
ออกมาใหม่ออกเป็นคนแบบธรรมดาเนี่ยไหมบ่ได้กินบ่
ของธรรมดาก็บ่ได้กินกินแต่ยาพารานอกนั้นเขาสีดเข้าสายน้ำเกลือเบิด กินบ่ทันได้ได้ง่ายปานนั้นเดะแต่น้ำยังได้จิบเอา มันสิสำลัก
ข้อยจะกินยาแก้ไอเม็ดเดียวพี่น้องของข้อยเหลือแค่ยาแก้ไอ ซ้ำนี่แหละพี่น้องไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า